วิธีรับความช่วยเหลือเพิ่มเติมจากเราและช่วยเหลือผู้อื่น สภาอาร์คทูเรียนมิติที่ 9 โดยแดเนียล สครันตัน ทักทาย พวกเราคือสภาอาร์คทูเรียนเรายินดีที่จะเชื่อมต่อกับทุกท่าน เราพร้อมและรอคำขอของคุณเราชอบที่จะได้ยินจากพวกคุณทุกคนโดยตรงและเมื่อคุณพูดคำขอเหล่านั้นออกมาดังๆพลังที่คุณใส่ลงไปในคำขอนั้นไม่เพียงแต่เราจะรู้สึกได้เท่านั้นแต่ยังรวมถึงคนอื่นๆทุกคนที่เป็นผู้ช่วยเหลือของคุณด้วยจักรวาลตอบสนองต่อเสียงได้ดีและเมื่อคุณพูดอะไรบางอย่างออกมาดังๆคุณก็จะทำให้เกิดเสียงขึ้นมาคุณนำบางสิ่งออกมาสู่จักรวาลที่จะดำเนินต่อไปเรื่อยๆตอนนี้เมื่อคุณเชื่อมต่อกับเราตามคำขอของคุณให้สังเกตว่าคุณสัมผัสได้ถึงพลังของเราการมีอยู่ของเราหรือไม่เพราะถ้าคุณทำได้คุณจะรู้ว่าคุณได้เพิ่มการสั่นสะเทือนของคุณจนถึงจุดสู่ความถี่ซึ่งนั่นเป็นไปได้สำหรับคุณ การอยู่ในสภาวะสั่นสะเทือนที่ต่ำกว่าและยื่นคำขอต่อเราผู้นำทางของคุณไปยังจักรวาลจะไม่มีประสิทธิภาพเท่ากับเมื่อคุณเพิ่มการสั่นสะเทือนก่อนแล้วจึงบอกความปรารถนาของคุณออกมาดังๆตอนนี้เมื่อคุณก้าวไปข้างหน้าในฐานะปัจเจกบุคคลคุณจะสังเกตเห็นว่าเป็นสิ่งสำคัญสำหรับคุณที่ผู้อื่นจะได้รับสิ่งที่พวกเขาปรารถนาเช่นกันและเมื่อคุณมีความปรารถนาต่อผู้อื่นคุณก็จะสอดคล้องกับผู้ช่วยเหลือทั้งหมดที่มีอยู่ในจักรวาลเพราะนั่นคือเป้าหมายของพวกเขาเช่นกันเป้าหมายของผู้ช่วยเหลือคือการช่วยเหลือผู้คนให้ได้มากที่สุดและเนื่องจากคุณเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มทุกสิ่งที่คุณต้องการสำหรับส่วนรวมคุณจึงปรารถนาสำหรับคุณเช่นกัน คุณเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มมนุษยชาติสิ่งสำคัญคือคุณต้องตระหนักว่าคุณสามารถช่วยเหลือผู้อื่นให้สั่นสะเทือนได้เสมอคุณทำได้โดยการเป็นตัวอย่างโดยส่งแรงสั่นสะเทือนเชิงบวกและระดับสูงออกมาคุณทำได้โดยใส่ใจว่าคนอื่นรู้สึกอย่างไรเมื่อคุณฟังด้วยหูที่มีความเห็นอกเห็นใจคุณมีแนวโน้มที่จะยกระดับการสั่นสะเทือนของบุคคลที่คุณกำลังฟังเพราะนั่นคือสิ่งที่พวกเขาต้องการในช่วงเวลานั้น เมื่อคุณใช้ชีวิตจากสภาวะที่มีการสั่นสะเทือนสูงขึ้น คุณมีแนวโน้มที่จะดึงดูดผู้อื่นมาหาคุณที่อยู่ด้านล่างจุดที่คุณ สั่นสะเทือนและจะได้รับประโยชน์สูงสุดจากการอยู่ใกล้คุณหรือจากการได้ยินสิ่งที่คุณจะพูดนี่เป็นช่วงเวลาที่สวยงามสำหรับพวกคุณทุกคนที่จะได้เห็นตัวเองเป็นผู้นำของมนุษยชาติในฐานะผู้ที่มีเครื่องมือและความรู้ที่จะเข้าสู่สภาวะที่มีการสั่นสะเทือนสูงกว่าเหล่านั้นและอีกครั้งเมื่อคุณทำเช่นนั้นคุณจะสอดคล้องกับเราและสอดคล้องกับคนอื่นๆมากมายทั่วทั้งจักรวาลที่มีความสั่นสะเทือนสูงและผู้ที่ต้องการช่วยเหลือมวลมนุษยชาติ การเลื่อนระดับครั้งนี้ไม่เกี่ยวกับการแยกหรือการกำจัดมันเกี่ยวกับการบูรณาการและการทำงานร่วมกันยิ่งคุณมาอยู่ร่วมกับเพื่อนมนุษย์และตั้งเจตนาเชิงบวกสำหรับทุกคนกระบวนการเลื่อนระดับก็จะง่ายขึ้นสำหรับทุกคนคุณไม่ได้ทำสิ่งนี้เพียงลำพังทุกคนที่อยู่กับคุณก็เป็นผู้ช่วยเหลือเช่นกันและแม้ว่าพวกเขาจะช่วยเหลือคุณด้วยการกดปุ่มแต่พวกเขาก็ยังช่วยเหลือคุณอยู่บางครั้งคุณจำเป็นต้องรู้ว่าคุณมีปุ่มที่สามารถกดได้เพื่อที่คุณจะได้ทำอะไรกับปุ่มเหล่านั้นได้ คุณอยากเป็นความรักในทุกสถานการณ์และเมื่อคุณอยู่ร่วมกับทุกคน ไม่ใช่แค่คนที่จะรักได้ง่ายนั่นจะทำให้คุณอยู่ในสภาวะที่มีการสั่นสะเทือนสูงขึ้นเช่นกันคุณจะเป็นตัวอย่างที่คุณต้องการให้เป็นต่อผู้อื่นและคุณจะเป็นผู้นำที่คุณรู้ว่าคุณอยู่ในการเคลื่อนไหวแห่งการยกระดับของการสั่นสะเทือนของจิตสำนึกส่วนรวมของมนุษย์การสั่นสะเทือนโดยรวมนั้นยังคงเพิ่มสูงขึ้นและพวกคุณทุกคนที่เป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มผู้ตื่นรู้ก็เป็นส่วนสำคัญของสิ่งนั้นและเมื่อนั่นคือเป้าหมายของคุณคุณจะได้รับความช่วยเหลือมากมายจากทุกทิศทุกทาง เราคือสภาอาร์คทูเรียนและเราสนุกกับการเชื่อมต่อกับคุณ